สวัสดีครับ พบกับครูเบกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับครูเบกจะมาสาธิตนะครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นะครับ ในเรื่องของผลไม้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ให้ไปที่ App Store นะครับ จากนั้นให้พิมพ์ว่าเรียนรู้ผลไม้นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ชื่อว่าเกมคำศัพท์ผลไม้จับคู่ผลไม้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับอ่ะเมื่อเราดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วนะครับหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี Game นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรูปของผลไม้ต่างๆ มีกล้วยมีส้มนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ Let's go
Welcome to activity matching name of swipe fruits.
ครับ ก็จะมี
Please touch to play.
เสียงประกอบโปรแกรมเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ กด play นะครับ ก็จะถามนะครับ บานาน่าอันไหนนะครับ เครปอันไหน เลมอนอันไหนนะครับ ก็ให้เลือกครับ ตัวนี้นะครับ ให้เลือก อย่างเช่นอันนี้นะครับ ให้เลือกเป็นข้อสามอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นการโยงเส้นนะครับ โยงเส้น เลมอน เลมอนข้อที่สองอย่างนี้โดนเลยนะครับ กล้วยก็บานาน่าอันที่หนึ่งนะครับโดนเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็กด submit เลย ครับ มันก็จะมีคำศัพท์มาเรื่อยๆนะครับ มะม่วงก็ mango นะครับ อันที่หนึ่งเลย แบล็คเบอร์รี่ อ่ะ หนึ่ง ไม่ขึ้น แบล็คเบอร์รี่สาม สอง mango mango หนึ่งอ่า submit นะครับ ตัวนี้มันก็จะมี ประมาณห้า ห้าคำถามนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ เฉลยนะครับว่าเด็กๆเนี่ย เรียนรู้ได้ กี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ครับสำหรับการสาธิต โปรแกรมวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ